ตัดผมชาย ตัดผมชาย เมื่อวานลูกค้าเตี้ย <laughs>
เลาเป็นหยังคือบ่ได้ทันได้ขับรถ
หึ
เลาเป็นหยังคือบ่ได้ขับรถ
ขับอยู่เดะล่ะ
แต่ว่านอนขี้คร้านกลับว่าซั่น หรือจั่งใด
ขับสอง เลาบ่ได้ขับสองกะ เลาขับกลางวัน อีกคนหนึ่งก็ขับกลางคืน คือกันกับของพี่เล็กนี่ เมื่อวานเราก็ได้ตั้ง 700-800 เป็นพันอยู่
โอ้ พันหน่อยแต่ว่าร้อยละ 10 บาท
จักแล้ว
แต่ว่าสมัยนี้บ่ได้คือเก่า ได้ 1,000 ว่าหลายครับ หักรถตบหนี้ได้มันก็ได้พันกว่าพู้นเด้ ค่า
น้ำค่าหยังติ
ค่าเช่าก็ 500 700 ค่าน้ำมันอีกอะ อย่างเขาเช่ารถเล็กจั่งซี้ มื้อละ 600 น้ำมัน 300 เป็น 900 แล้วเด้ กินนี่ บ่ประหยัดก็ 100 หนึ่ง 1,000 นะ ได้ 2,000 ก็เหลือ 1,000
ค่าน้ำมันอีกเด้เนาะ หักค่าน้ำมัน
แต่ว่าบางคนมันบ่ได้ มันเขาก็อยู่บ่ได้นะ หักแล้วเหลือแต่ค่าเช่า คนบ่เก่ง คือรถ รถเจ้าของแท้ๆ มันเอาบ่รอด มันใจบ่เอา
เกาะแต่เมียแต่มันก็บ่ได้ดอก
มันใจบ่เอา มันจั่งใดมันคือแล่นรถ บางคนแล่นยาวๆ รถเจ้าของบ่ได้เสียหยัง ออกยามใดก็ได้
นอนหลับอยู่ ได้ยินข่าวว่า
นอนมันก็เล่น มีเงินก็เล่นสนุกอยู่โต๊ะสนุกเลย ส่วนมากมันสินัดไปเล่นสนุก ไปนำพ่ออยู่โต๊ะสนุก แล้วไปคบหมู่ คบหมู่ บางคนนี่ไปตั้งวงกินเหล้ากินหยัง แต่ว่ามักเล่น
กินเหล้านำนั่นล่ะ บักเดียวหั่นเด้ ไปนำบักเดียวก็คักตั๊ว
เดียว
สองดอ สองนอน
มันมักจะไปเล่น มักเล่น มันมีทั้งเล่นทั้งกิน เดียวมันบ่ค่อยกิน
เดียวมันมักดูดบุหรี่ ก็ดีสาว
บาดนี้ก็ บางมื้อทั้งยาเลยบาดนี้
แว่น ตัดผมอยู่ค่ะ ลืมบอกแว่นไป แล้วตายแล้วมึงเอ้ย เลือดออกบ่เนาะ ตัดเล็บ
โอ้
ได้อยู่
งานละเอียด
ว่ามันลืมหยังลืมโอ้ยลืมแว่นตาสำคัญซะด้วย แต่มองเห็นอยู่นั่นล่ะวะแต่ว่าย้านมันบ่ละเอียดนะ
บ่ละเอียดนะ แว่นติดฟิล์มลูกค้านะ
เออ
ใส่แว่นมันสิเห็นฝุ่นเห็นหยัง
ข้างหน้าซอยบ่ ตรงเนี้ยเหลือไว้เนี่ยเห็นลงมาสรุปเป็นพองๆนะจังหน่อย
ซับตรงกลางซับข้างๆกลาง ลองเอาน้ำฉีดเบิ่ง
ใช้ปัตตาเลี่ยนแล้วก็ ตัดผมไล่ให้เท่ากันนะคะทุกคนจ้ะ
ปูมาบอกว่า
หืม
ปู
ปูบ่มาเมื่อวาน
เห็นรถ
เพิ่นไปนวดสปากับไปซาวนา คนมีตังค์ เป็นสบายได้ผัวคนดีๆ
ต่อรถออกมาที่
อืม
กลางกลางตรงนี้
หืม เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ
แจกเสือ
เสร็จแล้วจ้าสุขุสุคนโอ้เท่หล่อ <laughs> เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ ปัตเตอร์เลียนด้านข้างแล้วก็ซอย ข้างละข้างหน้าข้างหลังขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ยายไปแล้ว <laughs>